ยังไงนะซีซั่นสาม
นะเอ๊ะและน้องโอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์สัปดาห์นี้น้องโอ๊ะจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
อ่าโอ้ยเห็นในโซเชียลแชร์กันว่า ถ้าเราดื่มน้ำเย็นๆ ตอนที่อากาศร้อนมาก จะทำให้เส้นเลือดสมองแตกจริงไหมอะครับนายเอ๊ะ
โอ้ข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะครับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทได้ทดลองวัดค่าความดันก่อนและหลังดื่มน้ำเย็นพบว่าหลังดื่มน้ำเย็นเข้าไปค่าความดันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นการดื่มน้ำเย็นจึงไม่สามารถทำให้เส้นเลือดในสมองแตกนั่นเองครับ
อ่าแล้วทำไมบางทีถึงปวดหัวจี๊ดเวลาดื่มน้ำเย็นหรอครับ
อืมเมื่อเราดื่มน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิประมาณ ศูนย์ถึงห้า องศาเซลเซียส ต่างจากร่างกายเราที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส หลอดเลือดในช่องปากจะเกิดอาการหดและคลายตัวอย่างรวดเร็ว อาการนี้จะไปกระตุ้นให้ปวดหัวจี๊ดที่สมองแบบเฉียบพลัน ซึ่งไม่เป็นอันตรายถึงขั้นเส้นเลือดสมองแตกได้อยู่ดีครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเส้นเลือดสมองแตกเกิดขึ้นได้อย่างไรอะครับ
อ่าเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดในสมองนำไปสู่อาการตีบอุดตันและแตกในที่สุดมักเกิดในผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคเครียดผู้ป่วยโรคหัวใจและผู้ที่สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากการป้องกันเส้นเลือดสมองแตกจึงไม่ใช่เลี่ยงดื่มน้ำเย็นแต่ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายงดพฤติกรรมเสี่ยงอย่างสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์กินอาหารรสจัดมีไขมันสูงหากมีโรคประจำตัวควรพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองขอบคุณครับนายเอ๊ะ ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรงและ TikTok NSMThailand เวลาสองทุ่มตรง